สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษไอช์กินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้า มาจ้ะ มื้อนี้ได้ส้มตำ ส้มตำเล็บมือนางจ้ะ ผักก็บ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้อง ดอกอัญชันแล้วก็ผักชะอมจ้ะ แล้วก็อีหยังดีจ้ะ ผักบรอกโคลี บรอกโคลีสด แต่ว่าบ่แนะนำให้กินสดเด้อจ้ะ แต่ว่าไอก็เอามากินจ้ะ เอามากินบ่หลายจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ส่วนสิได้ถ่ายกับตุกูตะกะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันเลยจ้ะ มือใหม่ก็ล้างมาแล้ว ส้มตำเล็บมือนางจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ คำแรก แซ่บ พี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฝนก็บ่ตก มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน แซ่บคัก มาจ้ะพี่น้อง ดอกอัญชันงามงามค่ะ รสชาติคือดอกแคนี่แหละจ้ะ เก็บมาแต่แข้งหัว <laughs> นี่ก็มาแต่จากข้างบ้านนี่แหละจ้ะ อีแม่มันปลูกไว้ แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ข้อยซื้อมาข้อยก็เอามาลวกใส่เกลือหน่อยหนึ่งจ้ะ สิได้ยินเสียงพัดลมแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มันฮ้อน อยากเอาให้มันติดแอร์ <laughs> ซับจางพี่น้องจ้ะ แซ่บ แซ่บจ้ะ บรอกโคลีจ้ะ มองท้ายก็ได้กลุ่มเอาจ้ะพี่น้องจ้ะ กินอยู่ข้างนอกคนหลายค่ะเสียงดัง แบบ ขนาดนั่งกินอยู่ในห้องเลย เสียงคนข้างนอกบอกเจ้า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 ค่ะ เพราะว่าบ้านชั้นเดียวไหมจ๊ะ ดอกอัญชันจ้ะ อยากสดน้ำได้พี่น้องจ้ะ แซ่บ ปลาแดกนัวๆจ้ะพี่น้อง นัวมากจ้ะ มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกัน เอาไปย่ำก็คือสิแซ่บนะพี่น้องแต่ว่า ทำยังไง อ้าปากกว้างๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ครับ จ้ะ เอาไปต้มเนาะจ้ะเอาไปต้มแล้วก็เอาน้ำมันไป มาเขาเนาะ เป็นข้าวเหนียวออกดอกอัญชันเนาะ สีมันสีงามๆไหมจ้ะ ออกสีม่วงๆนวลๆนั่นจักหน่อย เอาไปเฮ็ดขนมก็แซ่บแล้ว เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันหยังก่อข้องแข้งบ่จ้ะ แซ่บจ้ะ นวลสุดใส่ ปลาแดก แล้วพี่น้อง กัดนวลมันแบบ มาจ้ะ แซ่บ คือเก่าแหละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บดอกนี่จ้ะ แซ่บแบบ เอาไปกินกับน้ำพริกก็แซ่บจ้ะ แซ่บคักจ้ะ ไม่จกตาค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยเวอร์ ชะอมหรือผักขานั่นเองค่ะ <laughs> ค่ะ เอาจ้ะ อ้าปากกว้างๆ แซ่บ เพิ่นก็ว่ากินได้อยู่บ่สดๆ เพิ่นว่า กินได้จ้ะ สรรพคุณล้นหลามค่ะ แซ่บ พี่น้องจ้ะ ครับ แซ่บคักจ้ะ แซ่บจนดูดปาก ดูดนิ้ว นาวจ้ะ โพดโพ แซ่บคัก แซ่บจ้ะ กินไปเหงื่อแตกไปพี่น้อง ตำเองแซ่บเอง แซ่บจ้ะ ฮ้อนหลายจนข่อยไปไสบ่แซ่บพี่น้อง บ้านอ้ายนี่ ยามเว็นฮ้อนฮ้อน บ่แม่นชั้นเดียวแล้วจ้ะ บ่ได้ติดแอร์ ยามเว็นมามันอบฮ้อนอยู่ในนี่น่ะจ้ะ ฮ้อนคัก ซับจางจ้ะ เดี๋ยวปั่นก่อนเด้อจ้ะ ปั่นเงินก่อน แซ่บของพี่น้อง ลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปออกมาให้รับชมกันเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า มีความสุขทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ